สวัสดีครับนี่คือรายการ IMsamaGamer นะครับวันนี้จะไม่ได้มา cast เกม แต่จะมาถ่ายเล่นเกมนี้ให้ดู ไขปริศนาความคิด15ตัวเลข ฮะ อาจจะงงกันมันคืออะไรผมแนะนำให้ซื้อมันน่าสนุกดีผมก็เลยไปเจอมาแถวร้าน C1 นะครับ ลองไปดูมาได้อันนี้สนุก ไม่ใช่แค่หนังสือนะครับที่เขาให้มา ของเขาจะเป็นกล่องยาวๆที่เขาให้เรามาก็จะมีซอง15 puzzle แล้วก็จะมีเว็บของเขาอยู่ อาจจะไม่เห็นในนี้ และในซองก็มีนี่ อาจจะเคยเห็นเด็กๆแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไร และในนี้เขาก็จะมีสอนเกี่ยวกับทุกอย่างในนี้ครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำมันจะมีโจทย์ที่แก้ได้และแก้ไม่ได้ ผมก็ไม่รู้นะผมจะมาเล่นอะไรกันแน่วันนี้ แต่ว่าผมเนี่ย จะทำแบบใกล้เคียงนี้แต่จะทำเป็นข้างบน ข้างบนจะเป็นคี่2แถวข้างล่างจะเป็นคู่2แถว ลองดู เริ่มแรกเราก็เอาแค่นี้มาแล้วเราก็เริ่มเล่นกันเลย เลข3เลข5เลข9 1 3 5 9 7ก่อน9แล้วก็ 11แล้วก็13 15โอ้ย ตรงนี้ก็ต้องเป็น2 4เหลือ6วิธีการทำ6มันอยู่ตรงนี้อย่างนี้เราแก้ได้อยู่แล้ว นี่เราก็แก้อย่างนี้ อ๋อยังไงต่อนะ ว้ายเละ เดี๋ยวกันนะ นี่อ่ะ เอา ตรงนี้2 4 6 8 10 12เฮ้ย นี่อย่างนี้ ได้ละได้ละ วนอีกหน่อยนึง นี่ 1 3 5 7 9 11 13 15 2 4 6 8 10 12 14นี่ขบวนเป็นคู่เราทำได้มากกว่า1 2 3เราทำได้มากกว่านั้นอีก และในนี้มันก็จะสอนมากกว่านั้นอีกมันมี30โจทย์ให้คุณทำและมีสถิติให้คุณป้อนลงไป คุณลองไปหัดเล่นดู ผมมาแนะนำแค่นี้ขอบคุณครับ